สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้น่ารักพบกับผม Tony Buriram นะครับสำหรับวันนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้วแล้วแล้วอ่ะเฮ้ย <laughs> สำหรับวันนี้พามาชม ผสมเกสรอีกแล้วครับท่านนะครับ ก็สำหรับคอนเทนต์ช่วงนี้จะอยู่ที่การผสมเกสรนะครับ แต่ว่า ในการผสมแต่ละครั้งนะครับ จะเป็นการบันทึกข้อมูลไปในตัวด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ไม่ได้เลี้ยงก็อาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะน่าเบื่อนิดนึง แต่สำหรับคนที่เลี้ยงนะครับ การบันทึกข้อมูลมีความสำคัญมากนะครับ ในการทำเขาเรียกว่าจดแท็กจดรายชื่อ นะครับ ว่าพ่อต้นไหนแม่ต้นไหนนะครับ เพราะว่า มันจะสำคัญเมื่อเรา จะเก็บฝักนะครับ แล้วก็เอาเมล็ดมาเพื่อไปเพาะพันธุ์ต่อนะครับ การมี reference การมีอ้างอิงว่า ฝักนี้นะครับมาจากพ่อต้นไหนสมกับแม่ต้นไหนนะครับ จะทำให้ผู้ซื้อหรือว่าคนที่ต้องการอยากเอาไปลองเพาะพันธุ์นั้น สามารถจินตนาการและคาดเดาได้ว่าพ่อแม่หน้าตาแบบนี้นะครับ ลูกออกมาจะหน้าตาแบบไหนนะครับ ก็เป็นการเพิ่มมูลค่านะครับ จะดีกว่าการที่เราผสมไปแบบ ไม่ได้จดบันทึกอะไรเลยนะครับ อันนั้นก็จะทำให้ไม่ ไม่สามารถอ้างอิงได้นะครับว่าต้นไหนเป็นต้นไหนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็พระเอกของเราเช่นเคยครับ เจ้าโนวาแล้วก็พิงค์ไดมอนด์นะครับ เป็นตัวที่เชื้อแรงมาก สำหรับการที่ผสมพันธุ์กับ ต้น อื่นๆแล้วก็จะให้ลูกออกมามีเปอร์เซ็นต์ด่างค่อนข้างมากนะครับ ก็ตอนนี้ผมจะยืนพื้นที่ โนวาแล้วก็พิงค์ไดมอนด์นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีความสนใจ ก็ ติดตามรอเมล็ดพันธุ์จากสวน Tony Buriram หรือว่าแคคตัสณัฐกิจนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับสำหรับการทำต้นไม้นั้นก็ต้อง ใช้ความอดทนนะครับ ใช้ความอดทนในการจะผสมเกสรให้ได้แต่ละต้นแต่ละฝักนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดู เขาเรียกว่าอัปเดต ผลงานการผสมเกสรนะครับ ว่าถ้าฝักติดแล้ว หน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เดี๋ยวมาเรามาดูลูกสมุนของผมผสมเกสรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยกันแล้วกันนะครับ จะไปฮู้จะไปเฮ้เย่เย่ มาแล้วครับสำหรับคู่ต่อไปของวันนี้นะครับ นี่ไม้เมล็ดนะครับ สายเก่าน้ำใหญ่ๆ น้ำใหญ่ๆ พี่น้องเอ๋ยนะครับ แล้วก็สายเก่าเช่นเดียวกันนะครับ สายเก่าหัวเขียวนะครับ อ่า คู่นี้ครับ แล้วก็นี่ครับผมอ้วนส้มครับ อ้วนส้มไม้เมล็ดนะครับ อันนี้เป็นลูกของอ้วนส้มนะครับ วันนี้ก็ โนวาครับ เกสรจากโนวานะครับ วันนี้เป็นพระเอก โนวา โนวา โอเค อืม แล้วก็มา อันนี้ก็ ดำแดงสายเก่านะครับ ดำแดงสายเก่า แล้วก็มี Pink Diamond ที่จะพร้อมผสมอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาจับคู่ให้กันนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับ แอล บี Hybrid นะครับ นี่ก็พร้อมแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เกสรหลัก จะเป็นโนวานะครับ เพราะว่าเป็นพระเอก โนวาก็อาจจะได้จับคู่กับ Pink Diamond ครับ ดูว่าเชื้อแรงๆ เจอกับเชื้อแรงๆ ลูกออกมาจะเป็นยังไงนะครับ จัดเต็ม โอเคครับผม อัปเดตนะครับ นี่ Pink Diamond นะครับ ก็ผสมไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ มีเข้ากับคริสใหญ่นะครับ แล้วก็ ไม้เมล็ดนะครับ อันนี้น่าจะติดฝักเรียบร้อยนะครับ สี่ฝักนะครับ นี่ถ้ามันติดก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ที่เราผสมเกสรกันนะครับ อีกประมาณเดือนหนึ่งครับ รอเก็บ ผลผลิตของเราได้เลยนะครับ ภาพอาจจะมืดไปหน่อยนะครับ ภาพอาจจะมืดไปหน่อยนะครับ โอ้ย <laughs> ภาพอาจจะมืดไปหน่อยนะครับผม โอเค ครับผมพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ เด้อพี่น้องป้องไปสำหรับการติดตามนะครับ การเฝ้าดู คลิปของบ่าว Tony Buriram นะครับ ผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ค่ำนิดนึงครับ เนื่องจากผสมเกสรหลายต้นเลยทีเดียวนะครับ ต้องขออภัยที่ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ถึงภาพ ถึงภาพจะเบลอนะครับ แต่ว่าภาพเธอชัดเจนเสมอนะจ๊ะ เอฟ ซี ที่น่ารักอาจจะปูจะปูอ่ะนะฮะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจบ่าว Tony Buriram ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี นี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ